สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาชม ปืนยิงปลานะครับ ก็มีอยู่ หลายแบบนะครับ ก่อนอื่นนะครับฝากช่องทางการติดต่อไว้ก่อนนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับเบอร์โทรศัพท์ 0972688650 ตามนี้นะครับ ทุกรุ่นนะครับที่เห็นอยู่นี้นะครับอุปกรณ์ก็จะให้ไปพร้อมยิงเหมือนกันนะครับก็จะมี ท่อพร้อมสาย PE 100 ปอนด์1ชุดแบบนี้นะครับลูกดอก1ลูกยาง1ชุดนะครับตามตัวอย่างที่เห็นนี้นะครับปีกค้างคาวนะครับเป็นตัวเดียวกันหมดนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับเป็นงานสแตนเลสนะครับ มีรูรับยาง5เส้นนะครับ ตัวแรกนะครับที่เห็นอยู่ตัวนี้จะเป็นดำเงานะครับ เป็นงาน กำคอทำสีดำเงานะครับตัวนี้ ราคาจะอยู่ที่ 1,700 บาทนะครับ 1,700 บาทนะครับ ส่งฟรีปลายทางนะครับตัวนี้ จะเป็นงานทำสีดำเงานะครับ ชุดรางนะครับชุดรางจะเป็นตัวเดียวกันเลยนะครับเป็นราง K1 ทั้งหมดนะครับเป็นระบบไกกล่อง Easy Lock Stainless นะครับนี่ครับ Easy Lock Stainless นะครับมีตัวช่วยล็อกตรงนี้นะครับระบบเซฟนกนะครับ นี่ครับ ระบบไกรับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับทุกรุ่นนะครับ ทุกรุ่นทุกแบบนะครับ ไม่ว่าจะซื้อไปเฉพาะไกก็รับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานเหมือนกันนะครับตัวนี้ ไกกล่อง Easy Lock เนี่ยครับ รุ่นแรกนะครับ 1,700 บาทส่งฟรีปลายทางนะครับตัวสีดำด้านดำเงาตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นรุ่นไม้สะเดานะครับไม้สะเดา 1,690 บาทนะครับ ฟังราคานะครับเวลา โทรมาสั่งซื้อก็แจ้งราคานะครับมาเลยนะครับเพราะว่าแต่ละรุ่นนะครับราคามันก็ไม่เหมือนกันนะครับแจ้งราคาแจ้งรุ่นมาเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นงานไม้สะเดานะครับราคา 1,690 บาทนะครับไม้สะเดา นะครับทรงกำคอนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นยกยิงนะครับ ยกยิงก็ 1,690 บาทเหมือนกันนะครับ ยกยิง 1,690 บาทยกยิงก็จะมี2แบบนะครับ นี่ครับตัวนี้ จะเป็นตัวธรรมดานะครับเป็นงานไม้ป่านะครับแจ้งมาด้วยนะครับลูกค้าบางท่านโทรมาแจ้งเฉพาะราคานะครับ 1,690 มันก็จะมียกยิงนะครับมีไม้สะเดามี รุ่นไม้ป่านะครับมันมีหลายรุ่นนะครับ เดี๋ยวจะเข้าใจผิดนะครับ ตัวนี้ยกยิง 1,690 นะครับ แล้วก็จะมียกยิงสีดำนะครับ ยกยิงทำสีดำนะครับตัวนี้เป็นสีดำด้านนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,690 บาทเหมือนกันนะครับ ตัวดำด้านนะครับนี่ครับ แล้วก็จะเป็นรุ่นกำคอไม้ป่านะครับ รุ่นกำคอไม้ป่าราคา 1,690 บาทนะครับ รุ่นกำคอไม้ป่า 1,690 เท่ากันนะครับกับราคาไม้ตัวไม้สะเดานะครับกำคอไม้ป่ากำคอไม้สะเดา 1,690 บาทนะครับ อยากได้รุ่นไหนฟังแล้วก็จำชื่อรุ่นไว้เลยนะครับ ชื่อรุ่นพร้อมราคานะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวหลังก็จะเป็นงานดำด้านนะครับ นี่ครับ มันก็จะเป็นด้านๆนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่นที่ถูกสุดของทางร้านนะครับ เหมือนกันทุกอย่างนะครับรางก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 1,500 บาทส่งฟรีปลายทางนะครับ เป็น ทรงกำคอนะครับ ให้ดูนะครับ นี่ครับ เป็นทรงกำคอทำสีดำด้านนะครับ 1,500 บาทส่งฟรีปลายทางนะครับ กำคอดำด้านนะครับ แจ้งมาเลยนะครับ ถ้าอยากได้รุ่นนี้ก็แจ้งมาเลย เป็นงานกำคอดำด้าน 1,500 บาทนะครับ ตัวนี้รุ่นไม้ป่านะครับ 1,690 นะครับ รุ่นยกยิงนะครับ มี2สีนะครับ สีดำกับสีไม้นะครับ ตัวนี้ 1,690 เหมือนกันนะครับ รุ่นไม้สะเดานะครับ รุ่นไม้สะเดาก็ 1,690 เหมือนกันนะครับ เป็นราง K1 เหมือนกันนะครับ แล้วก็รุ่นดำเงานะครับ ตัวนี้ จะอยู่ที่ 1,700 บาทนะครับ ส่งฟรีปลายทางนะครับ เป็นรุ่นดำเงานะครับ เนี่ยครับ ใครสนใจรุ่นไหนนะครับ ติดต่อเข้ามาเลยนะครับ อุปกรณ์ ครบชุดพร้อมยิงนะครับ ตามตัวอย่างนะครับนี่ครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ รางนะครับ ปลายรางจะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีรูตรงนี้นะครับ สาย PE จะเข้าไปอยู่ในรูนี้นะครับ แล้วก็ฝังตัวในรางนะครับ เวลายิงมันจะไม่ขึ้นมาพันกับยางนะครับ ตัวราง K1 เนี่ยมันจะปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูคลิปวิดีโอการทดสอบความแม่นยำ มันหลายรุ่นนะครับ เอาเป็นชุดรางแล้วกันนะครับ เอาเป็นตัวที่ผมเอาชุดรางเปล่าๆเลยนะครับ ชุดราง K1 พวกนี้นะครับ ไปยิงนะครับ ไปยิงชุดรางโดยไม่ใส่พันท้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูความแม่นยำของชุดรางมันนะครับ นี่ครับ ใครสนใจรุ่นไหนก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ ไปดูคลิปวิดีโอทดสอบชุดรางกันเลยครับ ครับวันนี้จะพามาทดสอบชุดราง K1 นะครับ ยิงแบบไม่ใส่ท้ายนะครับ ชุดราง K1 ก็จะมีร่องนะครับเนี่ยครับ ร่องเชือกนะครับ เชือกจะเข้าไปอยู่ในรางเลยนะครับ ลูกดอกจะอยู่ร่องข้างบนนะครับ เชือกจะเข้าไปอยู่ร่องข้างล่างนะครับ เวลายิงนะครับ เชือกมันจะออกมาข้างหน้าหมดนะครับ มันจะไม่ขึ้นมาพันกับยางนะครับทำให้มีความปลอดภัยนะครับ เวลายิงลูกดอกก็จะไม่ขาดทิ้งนะครับ ปลอดภัยแน่นอนนะครับ 100% ครับ เป้าที่ใช้ทดสอบนะครับ ก็เป็นขวดน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะเล็งใส่ตรงกลางวงสีฟ้านี่นะครับ เล็งใส่ตรงกลางตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่ามันจะโดนกลางไหมนะครับ เอาสัก10 เมตรนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ11 9นะครับ11 9ยาวๆก็น่าจะประมาณ10 กว่าเมตรนะครับ ก้าวหนึ่งก็น่าจะประมาณเมตรกว่าครับ นี่นะครับ จะยิงแบบไม่ใส่รางเลยนะครับเนี่ยครับยิงแบบไม่ใส่ท้ายนะครับ มาดูกันครับ ยิงยากหน่อยนะครับ ยิงแบบไม่ใส่ท้ายมันเล็งยากครับ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะโดนยังไงนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยนะครับ ผมเล็งใส่ตรงวงนี้นะครับ เนี่ยครับ ติดกลางวงเลยนะครับเนี่ยครับเห็นไหมแผลที่มันแตกออกมานะครับ เนี่ยครับประมาณนี้นะครับ ถือว่ามีความแม่นยำนะครับเรายิงเฉพาะชุดรางเนี่ยมันยิงยากนะครับ บังคับให้มันอยู่กลางวงเนี่ยยากมากนะครับ มันโดนแค่นี้ก็ถือว่าโอเคมากๆแล้วนะครับเนี่ยครับ ก็ประมาณนี้นะครับปลายังไงก็ไม่รอดนะครับเนี่ยครับ อันนี้ยิงเฉพาะรางเลยนะครับไม่ได้ใส่พานท้ายนะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยครับชุดราง K1 นะครับ